น้องที่ยังคอยเลี้ยวแล ได้ไปละตอนไปบ้านหักแหงเอาไปมาแดง ลงน้ำตาเอ่ย โอ้เขาเอ้ยยังไปว่าเขาใจเอามันใช่เลยนะเอาวิชาน้ำไปก็เลยใจโอ้ ก็เลี้ยวตรงไปตามของทางใจเจ้าสาวเขาทำได้แค่ดีกับดีเจ้าหน้าที่ไอ้เป็นแฟน
กันนะกันนะ
น้องผู้นาง เอานำ
ง่ายไล่สุดแนวนอนหนูบุญเด้อ
ก่อน
ไล่สุดแนวนอนหนูบุญ
บอกให้มันงานออก
เอาไปดิง
ตอนเอาเอาน้ำตาลองเอาที่จะมาพ้นแย่ด้วยแต่เราเดียว ต้องที่เพียงเพียงก็ทั่วทีหากกันมาหลายปีที่บ่มีวันเกิด ลงเงินเพื่อนตัวแทน มาทำทางเออ
สวัสดีครับ
เออ ชาวนาได้ออกเยอะๆถ้าคิดอยากบอกเออบอกลาเออวาจา เรานาอย่างเราเฝ้าเจอมาคือเจ็บใจไม่แลเสียใจ หัวใจผมไทยแต่มันนะ
สวัสดีสามสิบเจ็ดท่านนะครับ
เรียนรู้เดินใจไปสอนนักเรียน เส้นลาตีจะเป็นนั่งตึง
สวัสดีครับ
คือเก่า
สวัสดีแม่น้ำทิพย์คุณแป้งหอมนะครับ
ทั้งมองมาเราปักม่วงปักม่วงมาเรา
รอมากครับผม
ปักม่วง ใจว่าวนแอบตูนมองตา
สวัสดีน้องปูครับ
วาสนาเจ้านะ
คุณแม่จินดาครับ
ปักม่วงตัวต้ม
เริ่มแห่แล้วนะครับช้าหน่อยนะครับวันนี้
ก็ได้ขายดอก
สวัสดีนะครับ
วาสนาเจ้านะ ปักม่วงเออ
วันนี้ตั้งไลฟ์เป็นแนวนอนไม่ได้ครับ
มาทางพี
น่าจะอัปเดตนะครับผม ก็เลยชมแนวตั้งกันไปครับ
ว่า
กดไลค์กดแชร์ครับลูกชายหล่อมากครับวันนี้บารมี
ไม่ได้ขายดีละ
มาแห่กับพี่พลายงามคนหล่อครับมาในชุดสีเหลือง
ซื้อบักม่วงนะครับ
สวัสดีพี่ใหญ่ครับ คุณบ๊อบครับผม
ชุดดำสปายแดง
ล่มล่ม เอารถแห่ยางก่อน
เฮ้เฮ้ มาแล้วบอก ไอ้พวกน้อง
เอาเลยเอาเลยเห็นหัวย่วงกำลังแย่อยู่
บอก ผู้สาวชุดดำที่สปายแดง
สวัสดีครับ
เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที
เอาสวัสดีครับเร็วๆ เออโอ้
น้องบ้านจนติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี
รอรอรอ นะครับแม่นาคครับนั่งบนบารมีครับ
เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ
อ่า
สบายบอกแรงลึก
เอาควัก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 
ทำเพื่อชีวิตเล่นเพลงที่สไตล์
ควักเร็ว
ก็เป็นงานโลกทุ่งหมอลำลาบัวรักสีดำมาตามเป็นคนลำใจ
ควักควัก เออเออ รอรอครับรอครับเออ
มอเตอร์ไซค์ห้างขึ้นเข้าไปแล้วเขาทำไปต่อด้วยน้ำตาหมดแดง เร็วเร็ว เฮ้ย ลอยดอกแดงตาออกแห้งดีต้อง ดีต้องละดีก็ดีต้องเป็นน้องแห่งงานบอกเลยยานผู้หนึ่ง
เอายาวไปเร็ว
เส้นลาตินเจ้าพาเวทีไปขอนักดนตรีก็อยากฟังเพลงสู้
อ่ามาแล้วครับผม
ทั้งทั้งที่รู้ ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้อง
ครับสวัสดีหนึ่งร้อยสิบท่านนะครับ
ไม่รู้ จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบมาหัวเขาเจ้า เสียใจบอกว่าเขากับชีวิตคอยลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมาคนดี ที่สองตัวมีคนสนขับขี่ที่สองตัวมีคนสนขับขี่ชีวิตเป็นสิ่งเล็กแนวนี้แต่โดน คิดอยากคนหาบนเออรังเป็นต้องทางสีดำมายาน้ำทางแจ
สวัสดีนะครับหนึ่งร้อยสิบหกท่านนะครับ
หัวใจเจ้าแหวง อ้าวขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเรือเข้าสู่ชีวิตงาม อิจฉาผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามคุณมานั่งฟังลำ
สวัสดีครับผม
กับอายยามคุณ นี่อย่างวนในใจบอกพี่ นี่อย่างวนอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงเองอย่างนั้นพี่ให้พาเผยเศร้าขึ้นเคยเอาเจ้าใส่ตัวเองมานอนฟังเพลงอยู่เดินสร้างเอียงอาย
สวัสดีครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านนะครับ
สามสิบยังแจ๋วทำบุญร่วมชาติ โอ้ เชียบเชียบเชียบ โยกกันหน่อย เฮ้ย
สวัสดีครับผมยาวไปครับ
อยู่กับพวกเราครับมอแมนมิวสิกศรีสะเกษ อาจารย์สันดนตรีครับผมสมนันทิดาพเนจรครับต่อสินสีคุณ บ่ทราบอายุควันตาน้องไปพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังยังตึงตึงตังน้องไอ้ขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังนอนตาแมว ขอใครจะเชื่อว่าแม่คนเหลือ
สวัสดีครับร้อยแปดสิบท่านครับผม
อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว
เอาเดินเลยเดินเลย เดินเลยรถแห่เดินเลย
แจ๋วเสียจนอาตี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ้ยมามันเอาพี่ตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวยเฮ้ยโย เอาโยกไหวซ้ายไหว เฮ้ยเฮ้ย โทษใครจะเชื่อพ่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องไปมามันเอาอีตอนสามสิบ โอ้แม่กลางสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
สวัสดีครับแม่แม่ครับผม สวัสดีสองร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับ
ชาติก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รูปตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาร่วมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่ม
สวัสดีคุณแป้งหอมคุณแม่จินดาครับคุณแม่เล็กสายันนะครับ
ี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
คุณแม่สายฝนนะครับ คุณแม่น้ำทิพย์
ชาตินี้พี่จะลาก่อนนาระวังรถด้วยครับ ก่อนละน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีที่บนดีก่อนที่จะจากไป
หล่อมากครับเจ้าบารมี
ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
ครับผมสวัสดีครับ
ที่เจ้าคิดตนโกนหัวและนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป พี่คงคงชาติใหม่
อ่าวันนี้แห่ที่
ได้แต่ได้อาวรณ์
ศรีสะเกษนะครับผม
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องอาเยาน้องใส่เล่าพี่นี้จะเอาไว้พอ
สวัสดีสองร้อยเก้าสิบสองท่านนะครับ เยอะเยอะจะได้
จากที่วันนี้ ไม่ถึงบางอ่อน ขอลาทางก่อนอาวรณ์อย่ารักซ้อนที่อ่อนใจ
อ่าแม่แม่ครับวันนี้สุดยอดมากครับผม
แล้วบุญบวชสักวันไหนจะค่อยไม่เห็นงาน
วันนี้นำทีมโดยพลายงามครับรูปหล่อ
อย่าเฝ้านะเถอะ เอออย่าเฝ้านะเถอะ เฮ้ยเฮ้ย